ผู้ชมครับยังพบการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในกลุ่มนักเรียนโรงเรียนสอนศาสนาจังหวัดยะลาที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหลายจังหวัดทางภาคใต้นะครับติดเชื้อโควิดอย่างต่อเนื่องเลยครับทำให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแต่ละพื้นที่ครับออกหนังสือถึงผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์นักเรียนกลุ่มดังกล่าวรายงานตัวเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อนะครับ บรรยากาศชุมชนรอบข้างศูนย์มัสกัสหรือว่าศูนย์ดะวะแห่งประเทศไทยบ้านเปาะยานิตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองยะลาเงียบเหงานะครับหลังจากที่ชุมชนถูกสั่งปิดเพื่อควบคุมการเข้าออกพื้นที่เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า หลังพบโควิดแพร่ระบาดในกลุ่มนักเรียนโรงเรียนสำหรับท่องจำอัลกุรอาน ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าหลังชุมชนถูกสั่งปิดก็ทำให้ผู้ประกอบการกว่าหนึ่งร้อยแห่ง จากจังหวัดต่างๆที่มาค้าขายรอบศูนย์มาลากัส พากันปิดตัวครับแล้วก็เดินทางกลับภูมิลำเนา โดยไม่ตรวจหาเชื้ออาจจะไปแพร่เชื้อในชุมชนตัวเองแล้วก็กลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ได้ ส่วนการตรวจหาเชื้อกลุ่มนักเรียนโรงเรียนสำหรับท่องจำอัลกุรอานแล้วก็ผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อเพิ่มแปดคนส่งผลให้คลัสเตอร์นี้ พบผู้ติดเชื้อแล้วเกือบสามสิบคนครับยังไม่นับรวมจังหวัดต่างๆที่ มีการตรวจสอบว่าพบเชื้อนะครับ
ค่ะส่วนที่จังหวัดสตูลนะคะนายเอกรัฐหลีเส็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะพร้อมกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแถลงว่าทางจังหวัดติดตามนักเรียนโรงเรียนสอนศาสนาจังหวัดยะลาที่เดินทางกลับภูมิลำเนามากักตัวแล้วห้าสิบเอ็ดคนค่ะและเก็บตัวอย่างเชื้อไปตรวจสี่สิบแปดคนในจำนวนนี้นะคะมีผลตรวจยืนยันติดเชื้อแล้วสี่คนส่วนที่เหลือผลจะออกมาในวันนี้นะคะ ขณะที่จังหวัดสงขลาค่ะก็พบนักเรียนกลุ่มนี้เดินทางกลับพื้นที่ประมาณเจ็ดสิบคนจากการตรวจหาเชื้อค่ะพบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกเจ็ดคนที่ก่อนหน้านี้พบผู้ติดเชื้อแล้วสิบหกคนนะคะ ขณะที่ทางจังหวัดตรังค่ะนายแพทย์ตุลการมักคุ้นโฆษกสบคจังหวัดระบุค่ะว่าจังหวัดตรังพบนักเรียนจากจังหวัดยะลาเดินทางกลับภูมิลำเนาที่ตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนติดโควิดหนึ่งคนนะคะและมีผู้สัมผัสเสี่ยงสี่คนคือเพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันอีกสามคนและชาวบ้านหนึ่งคนค่ะหลังจากที่พบทั้งหมดนั่งรถมาด้วยกันก่อนที่จะตรวจพบเชื้อด้วยนะคะ
ก็ทำให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแต่ละพื้นที่ออกหนังสือถึงผู้นำชุมชน ประชาสัมพันธ์นักเรียนกลุ่มดังกล่าวนะครับให้มารายงานตัวเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อต่อไปนะครับ